เพื่อแม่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 
เอา แล้วจะมายืนหาแม่อะไรเล่าช่วยนาคสิโถ่เอ้ย
ลูกรัก
โอ้เพื่อแม่จริงๆกลิ้งเป็นลูกขนุนเชียวนะ เอาละหลังจากอาบน้ำนาคเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นพิธีทาขมิ้นกับดินสอพองให้กับนาคประเสริฐเขา
เรียกผมว่าเซิร์ชดีกว่าครับ
เซิร์ช
อ้าว <laughs> ชุบแป้งแล้วทอดแดกแม่งเลยดีไหม
หาที่มีอะไรมั่งในถังสังฆทานน่ะ
เก็บของกินไม่ค่อยได้ตรง
อูด ขอหอมหน่อย
ส่งว่า
เร็วขอหอมหน่อย เฮ้ย มึงเอียงแก้มมาไหมเนี่ย
ก็ส่งจะหอมไม่ใช่เหรอ
โอ้เดี๋ยวฟันในมีดเลยกูให้มึงหอมแดงนี่แกะมาหน่อย
หอมแดงหรือว่าหอมแก้ม แม่จริงๆก็ได้เก็บแก้มฉันเนี่ยไว้ให้หลวงตาหอมคนเดียวเท่านั้น
โอ้โหไอ้นรกจะกินกระบาลมันมีของกินอะไรบ้างไหมเนี่ยเอ็ม
เจอแล้ว อุ๊ย
น่ากินไหม
ฟองฟอดเลยเว้ยเฮ้ยกลิ่นเปรี้ยวเปรี้ยวสงสัยไม่ต้องบีบมะนาวแล้วล่ะ โรยผักชีหน่อยอ้าวหอมซอยนี่นี่นี่ นี่โรยเข้าไป บีบมะนาวซะหน่อยเว้ยเดี๋ยวกลัวจะไม่เปรี้ยวพอ
ปลากระป๋องตาส่งอร่อยมากเอาเก็บสำรับไปกินกัน
เอารับไว้ไอ้อู๊ดไอเอ็ม สุดฝีมือเลยครับ
อร่อยอร่อย
ที่ฝีมือเราไม่ธรรมดา ยังบอกอร่อย
ไม่กินจานวะ
เฮ้ย โอ้โหไม่มีมารยาทเลยพระ จะกินข้าว
โอ้ย โอ้
ย
แล้วหลวงตาครับอู้สงสัยมากเลยครับว่าบนสวรรค์มันมีอะไรอะครับ
ก็มีเทวดา
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
แล้วก็มีนางฟ้า
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีพระอินทร์
มีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มีสนามมวย
สนามมวยมีไว้ทำไมอะครับ
มีไว้ชกกัน
ใครจะชกกันนะครับ
มึงกับกูนี่แหละ
แล้วหลังจากสวรรค์นะครับหลวงตาไปไหนต่อครับ
พระน้อย ฉันไม่รู้หรอกนะเพราะฉันไม่เคยตาย
โอ้ย อายุก็มากแล้ว ยังไม่เคยตายอีกเหรอหลวงตา
โอ้โห เล่นด้วยเหรอพระอวตาร
คนเราก็ตายไปแล้วอะฮะทำไมเราต้องไปขุดเขาด้วยอะครับ
โอ้อันนี้สำคัญ ที่เขามาช่วยกันขุดช่วยกันทำเนี่ย ก็หมายถึงว่าเขามาปลงกับร่างกายที่สิ้นชีวิตไปแล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงนะ คนเราเกิดมาเนี่ยพอตอนมีอายุนี่พออยู่ไปนี่ก็หาว่าสิ่งวัตถุเนี่ยมาบำเรอความสุข แล้วก็เห็นเงินทองเป็นสิ่งสำคัญ แต่เวลาตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้กระทั่งเศษเงินยัดปากเอาไว้ก็ยังเอาไปไม่ได้เพราะเวลาเผาแล้วมันก็เป็นเศษเถ้าเศษธุลี อย่างที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมาจากดิน สุดท้ายก็ลงสู่ดินเหมือนเดิม
ผู้ที่ไปลอยอังคารนะครับ
อ๋อวันจันทร์เขาไม่ว่างครับ
หลวงพี่เสิร์ชฮะหลวงพี่ก็บวชมาหลายวันแล้วหลวงพี่น่าจะรู้นะฮะคนตายไปแล้วเนี่ยเขาไปสบายไหมครับ
หลวงพี่ว่าก็น่าจะสบายพอสมควรนะ เพราะถ้าลำบากเนี่ยเขาคงกลับกันมาหมดแล้วล่ะ
หลวงพี่เป็นตลกนี่หลวงพี่ตลกปะเนี่ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
หลวงตาครับผมว่าของผมขำกว่านะ
อะไร
กระเทยตายตอนไหน
ตอนโดนแทง
ตอนเจอกัน
ยังไง
ว้ายตายแล้ว
เหรอ
ตา
ทีหลังอย่าเล่นกับหลวงตาอย่างนี้นะ ไม่สำรวม
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าวะ เจ้าวะ เจ้าวะ
อะไร
จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปาติยาอปาติเทเทคูอปาติโทอปาติกืดกืดกืด เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ จะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระซอเซโม เอากระซอเซโม เอาข้าวสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจะไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาไป
โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปติยาอปฏิเทเทคืออปติโทอปติคืดคืดคืด เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
ครับ
รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นน่ะ
เรือนั่งอยู่ในริงไง
เขามีแต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์ดิ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักโปโจเฮบะเฮเจเจเจปุ๊ อ้าวงงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย เซมวันลามาจุกรู
บ้าโฆษณา
เพื่อนเล่นมึงอ่ะ
เฮ้ยดิอาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่